รถไฟลอยน้ำหนึ่งเดียวในไทย สร้างปรากฏการณ์นักท่องเที่ยว 1,200 คนต่อวันนั่นเอง สำหรับในคลิปนี้นะ กู๊ดเองก็จะมารีแอคชั่นเนาะ อีกตื่มหนึ่งคลิปที่กู๊ดได้ไปเห็นเนาะ ซึ่งว่าก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่เนาะ แล้วก็แปลกตาสำหรับกู๊ดเนาะ โดยที่ผ่านมากู๊ดเองก็บ่เคยเห็นเนาะว่าจะมีรถไฟเนาะที่ว่าแล่นอยู่เทิงหน้าน้ำ หรือว่ารถไฟลอยน้ำนะครับ โดยที่ผ่านมาเฮาก็จะมักเห็น ก็ส่วนหลายก็จะเป็นรถไฟที่แล่นอยู่บนบกแม่นบ่ แต่ว่าอันนี้บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในไทยเนาะ แต่กู๊ดคิดว่าน่าจะมีหนึ่งเดียวในโลกหรือบ่ก็บ่แน่ใจเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในไทยแท้ๆเนาะ ที่ว่าได้สร้างปรากฏการณ์นะ นักท่องเที่ยวนี่ ซึ่งมีอยู่ 1,200 คนเนาะต่อวัน ที่ว่าได้มีการไปนั่งรถไฟไปการท่องเที่ยวเนาะ ซึ่งคลิปนี้นะ ตามข้อมูลที่กู๊ดได้ฮู้มาก็คือว่าเป็นการเปิดรถไฟ หรือว่าเปิดเที่ยวรถไฟปฐมฤกษ์เนาะ ครั้งทำอิดเนาะ ที่ว่ามีการเปิดขึ้นในปีนี้เนาะ โดยบรรดานักท่องเที่ยวก็ได้มีการไปท่องเที่ยวนั่งรถไฟลอยน้ำอยู่เทิงเขื่อนนะ เป็นเขื่อนป่าสักนะ ชลสิทธิ์นั่นเองนะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยที่มีความครึกครื้นอยู่พอสมควรเนาะ เดี๋ยวรายละเอียดข้อมูลจะเป็นแบบใด เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาจะมารีแอคชั่นบรรยากาศกันซะก่อนเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าได้แวะเข้ามาติดตามรับชมคลิปที่ช่องของบ่าวเมืองหลวงของกู๊ดเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กู๊ดด้วยการกดติดตามให้แด่เด้อเนาะ เพื่อให้มีผู้ติดตามพุ่งทะยานไปถึง 40,000 ซับสไครบ์ แล้วก็หากว่าต้องการอยากจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบใดก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้ ถ้าว่ามักก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เฮามารีแอคชั่นวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าเคยไป หรือว่าอาจจะบ่เคยไปก็เบิ่งคลิปนี้ไปพร้อมกัน หรือว่าสำหรับท่านใดที่ว่าเคยไปแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ เฮามาเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันเลย Let's go. เนี่ย เปิดมาแล้วนะ มุมสูงนี่นะ เป็นภาพรถไฟแล่นนะ เป็นรางรถไฟอยู่ที่สะพานนะ อยู่ที่เขื่อนนะทุกคนเนาะ โอ้ย คนหลาย คนหลายแท้ๆเนาะ เนี่ย ตามสังเกตเบิ่งนี่น่าจะเป็นลักษณะประมาณว่าเพิ่นได้มีการให้ผู้โดยสารเนาะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ย ขี่รถไฟมาแล้วก็มีการจอดเนาะ อยู่ที่สะพานเนาะ อยู่ที่อ่าง หรือว่าบ่อนที่เขื่อนนั่นเองเนาะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองนะ เนี่ย ก็ทุกคนสามารถลงมาที่สะพานเนาะ แล้วก็มา อาจจะเป็นการมายืนเซลฟี่เนาะ หรือว่าถ่ายรูปนะ ไปนำกันได้ เนี่ย มุมนี้เฮาจะเห็นรถไฟเนาะ มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณ 10 ปลายตู้เนาะ หรือว่าเป็นคอนนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็นตู้ ເນາະ. ນີ້ນະທຸກທ່ານເນາະ ກໍເວລາເຮົາຈະສັງເກດເຫັນເນາະ ນັກທ່องเที่ยวນີ້ສ່ວນໃຫຍ່ກໍຈະເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວພາຍໃນເນາະ ເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວຈາກປະເທດໄທເອງເນາະ ນັກທ່ອງທ່ຽວພາຍໃນທີ່ວ່າມີການທ່ອງທ່ຽວຢູ່ພາຍໃນປະເທດເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າເປັນການສົ່ງເສີມເນາະ ການທ່ອງທ່ຽວພายในประเทศเนาะ ສ້າງເສດຖະກິດໃຫ້ກັບປະເທດ ຫຼືວ່າເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຢູ່ໃນເຂດນີ້ມີລາຍຮັບໄປພ້ອມໆກັນເນຍ. ໂອ້ ວິວໂຄດງາມເລີຍທຸກຄົນເນາະ ແບບຕາມທີ່ກູດເບິ່ງນີ້ ບັນຍາກາດນີ້ຄືຊິດີ ແບບຊິດີແຮງເລີຍນະ ເພາະວ່າສັງເກດເຫັນແມ່ນບໍ່ເນຍ ໃນຊ່ວງອากາດໜາວແบບນີ້ເດ້ເນາະ ຊ່ວງທີ່ວ່າເປັນຊ່ວງລະດູໜາວແບບຊີ້ແດ່ກັນເດ້ເນາະ ເວລາໄປຢືນໄປຮັບລົມເນາະ ລົມພັດນະ ແລ້ວກໍຖ່າຍຮູບເນຍ ເຊລຟີເນຍ ກໍເຮົາເບິ່ງຈາກມຸມສູງນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ງາມຫຼາຍເນາະ ເຮົາວ່າງາມຫຼາຍເນຍ. ແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍ ມັນກໍເປັນການທີ່ວ່າເຮັດໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວໄດ້ມີການໄປພັກຜ່ອນຢ່ອນອາລົມ. ນີ້ທຸກຄົນເນາະ ພາບນະ ກໍເປັນໜຶ່ງໃນພາບທີ່ເປັນ ເບິ່ງແລ້ວຮູ້ສຶກມີຄວາມສຸກ <laughs> ທຸກຄົນໄປເນຍ. ທາງໃນກໍຈະເປັນມີເຈົ້າໜ້າທີ່ນະ ເຊິ່ງກູດເອງກໍໄດ້ນັ່ງເນາະ ລົດໄຟຕອນທີ່ໄປກັບຈາກທາງກຸງເທບເນາະ ມາທີ່ສະຖານີລົດໄຟຄຳສະຫວາດເນາະ ກໍຟີລອາລົມດຽວເນີ້ຍນະ ການທ່องเที่ยวກໍຄຶກຄັກເນາະ. ກໍຈະເໝືອນກັບວ່າເພິ່ນໄດ້ມີການນຳລົດໄຟ ແລ້ວກໍຂ້າມມາອີກຟາກໜຶ່ງ ຝັ່ງໜຶ່ງເນຍ ທຸກຄົນເນາະ. ກໍນີ້ແຫຼະ ເຮົາຈະເຫັນເນາະ ກໍປະຊາຊົນຢູ່ເຂດນັ້ນເນາະ ກໍຈະມີການອອກມາຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງ ກໍເປັນການສ້າງເສດຖະກິດເນາະ ສົ່ງເສີມເສດຖະກິດພາຍໃນໃຫ້ມີຄວາມເຂັ້ມແຂງ. ແມ່ຄ້າຊາວຂາຍກໍໄດ້ມີການນຳເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງມາຂາຍໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າໄປຈັບຈ່າຍໃຊ້ສອຍເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າເຮັດໃຫ້ເສດຖະກິດກໍໝູນວຽນພາຍໃນເນາະ ລາຍຮັບຕ່າງໆ ລາຍໄດ້ຕ່າງໆ ກໍຈະຢູ່ພາຍໃນ. ໂອ້ຍ ງາມ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນສວນດອກຕາເວັນນະ ຖ້າເປັນລາວຈະເປັນດອກຕາເວັນ ຖ້າເປັນประเทศไทยจะเรียกว่าทุ่งทานตะวันนะครับผม ก็เนี่ย โอ้โห สวยงามมากนะครับผมนะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวด้วยนะครับผมเนาะ ก็ทุ่งตะวันมันก็จะงามนะครับ เนี่ย โอ้โห สวยจริงๆ นะครับ นี่ โอ้โห มีโอกาสสักครั้งหนึ่งผมก็อยากจะไปดูนะครับผมนะ เนี่ย ทุ่งตะวันนะครับผม ก็เป็นการนั่งนะครับ รถไฟข้ามเขื่อนมาเที่ยวเนี่ยที่ทุ่งทานตะวันนะครับ ก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมนะ นี่นะครับ ก็เป็นขบวนรถไฟนะครับผม นะฮะ ก็นี่ครับ ก็เป็นคลิปนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เขาก็บอกว่าสำหรับข้อมูลนะครับ เขาก็บอกว่าก็เป็นการที่ว่าเปิดนะครับ เหมือนกับว่าที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ไม่ใช่ชลบุรีนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่บอกว่าเป็นชลบุรีนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นการเริ่มนะครับ เปิดรถไฟนะครับลอยน้ำในรอบปฐมฤกษ์นะครับผม ในสัปดาห์แรกของปีนะครับผม ก็เป็นขบวนรถไฟพิเศษนะครับ ก็เป็นการร่วมมือระหว่างการ รถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับผม แล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ได้เริ่มกันจัดขึ้นนะครับ เพื่อเชิญชวนนะครับ ประชาชนนะครับ ร่วมเดินทางสัมผัสลมหนาวเส้นทางอันซีนนะครับ หนึ่งเดียวของเมืองไทยนะครับ นั่งรถไฟลอยน้ำนะครับ สุดโรแมนติก กลางเขื่อนป่าสักชลนะครับ ภายใต้กิจกรรมตามรอยพระบาทนะครับ เที่ยวเขื่อนของพ่อนะครับ ซึ่งได้เริ่มการเดินทางนะครับ หรือว่าเดินรถเที่ยวแรกนะครับ เป็นปฐมฤกษ์นะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมนะ ก็สำหรับขบวนพิเศษนะครับ ในการนำเที่ยวเขื่อนนะครับป่าสักชลสิทธิ์ในครั้งนี้ก็มีสถานีนะครับ ต้นจากทางหัวลำโพงจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็สถานีปลายทาง ณ แหล่งท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีนะครับผม เพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางสัมผัสกับเส้นทางท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำหนึ่งเดียวของเมืองไทยนะครับ เขาก็จะมีการเปิดในทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนะครับผม 2567 ถึงมกราคม 2568 นะครับ โดยเริ่มรอบปฐมฤกษ์นะครับของปีในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานะครับ หมายความว่าก็จะเป็นการลากยาวจนถึงวันละ 14 โบกี้นะครับผมนะ ก็ประมาณ 1,200 คนต่อวันนะครับผม ทั้งนี้ขบวนรถไฟพิเศษนะครับนำเที่ยวของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็จะเปิดให้บริการนะครับแบบเช้าไปเย็นกลับนะครับ ซึ่งในปีนี้ครับได้มีการกำจัด ขออภัยครับ ซึ่งในปีนี้ครับได้มีการกำหนดนะครับ จัดขึ้นในทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2567 ถึงมกราคม 2568 นะครับ ยกเว้นวันหยุดเทศกาลปีใหม่วันที่ 28 ถึง 29 ธันวาคม 2567 แล้วก็วันที่ 4 ถึง 5 มกราคม 2568 นะครับ รวมทั้งหมดนะครับ 21 วันนะครับ เพื่อช่วยสนับสนุนการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศให้กลับมาฟื้นตัวนะครับ ได้ตามนโยบายของรัฐนะครับ ของรัฐบาลนะครับผม ก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ กระจายรายได้ สร้างความเข้มแข็งสู่เศรษฐกิจฐานรากนะครับ แล้วก็ชุมชนให้กลับมามีความเข้มแข็งยั่งยืนนะครับผมนะ ก็หมายความว่าขบวนรถไฟครับจะมีการหยุดนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับลงถ่ายภาพณจุดชมวิว เพื่อชื่นชมนะครับ ดื่มด่ำกับความงดงามในชาวงที่น้ำเต็มเขื่อนนะครับผม ในช่วงที่น้ำเต็มเขื่อนนะครับผม เป็นเวลา 20 นาทีนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของทริปนี้นะครับ เนื่องจากเป็นทริปพิเศษเข้าสู่บรรยากาศการท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตชาวเขื่อนนะครับผม แล้วก็สนุกสนานกับขบวนรถไฟลอยน้ำนะครับ ที่ทอดยาวข้ามไปบนอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ นับเป็นประสบการณ์สุดพิเศษของการรถไฟไทยด้วยนะครับ ทั้งนี้ทางการรถไฟไทยก็ยังมีการเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวได้แวะ แล้วก็ลงเลือกซื้อนะครับสินค้า ชิมช็อปสินค้าพื้นเมืองโอท็อปนะครับ ซึ่งมีทั้งของกินแล้วก็ของฝากผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ของพื้นบ้านบริเวณชานชาลานะครับ ที่สถานีโคกสลุงนะครับ โคกสลุงนะครับ เป็นการสร้างรายได้นะครับ ให้กับแก่ชุมชนในช่วงนี้เป็นเวลา 30 นาทีนะครับผมนะฮะ จากนั้นนะครับผม ขบวนรถไฟก็จะเดินทางกลับมายังที่สถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทำการนะครับ กิจกรรมต่างๆ บริเวณที่พื้นที่รอบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยนะครับผม ก็ถ่ายภาพกับทุ่งทานตะวันนะครับ แปลงแรกของจังหวัดลพบุรีนะครับ ณ บ้านกล้วยไข่นะครับ โดยขบวนรถไฟเที่ยวกลับนะครับ จะออกเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะฮะ ผมก็เนี่ยก็เป็นข้อมูลนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกตื่มเนาะ กิจกรรมดีๆ ที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใน ຄືເຮົາຈະເຫັນຫຼັກໆ ສ່ວນໃຫຍ່ເພິ່ນກໍເປັນການສ້າງຂຶ້ນມາເພື່ອສົ່ງເສີມໃຫ້ກັບບັນດາແມ່ຄ້າຊາວຂາຍ ຫຼືວ່າຄົນໃນທ້ອງຖິ່ນເນາະ ໄດ້ມີລາຍໄດ້ ສ້າງລາຍໄດ້ ຫຼືວ່າເປັນການກະຕຸ້ນເສດຖະກິດພາຍໃນໃຫ້ກັບມາມີຄວາມເຂັ້ມແຂງເຕີບໂຕເນາະ. ສະນັ້ນໝາຍຄວາມວ່າເປັນການທ່ອງທ່ຽວພາຍໃນປະເທດໄທ. ເຮົາກໍຈະເຫັນເນາະ ກໍມີນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ຕ່າງຈັงหวัด ທີ່ວ່າ ຫຼືວ່າໃຜທີ່ວ່າຕ້ອງການຢາກຈະໄປທ່ຽວທີ່ຈັງຫວັດລົບບຸລີ ແລ້ວກໍໄດ້ໄປນັ່ງລົດໄຟຂ້າມນ້ຳ ຫຼືວ່ารถไฟลอยน้ำนะครับ หนึ่งเดียวในไทยนี่ก็ถือว่าสามารถที่จะไปได้นะครับผม ก็อยู่ที่เขื่อนนะ ป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่งดงามนะครับ ผมว่าบรรยากาศดีนะ ผมว่าบรรยากาศคงจะดีมากเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยู่จังหวัดลพบุรีก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผม หรือว่าต่างจังหวัดท่านใดที่เคยได้ไปลองนั่งมาแล้วนะครับ บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมนะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เกิดขึ้นจากทางประเทศไทยนะครับ ที่ผมได้นำมาให้ท่านได้รับชมกันในครั้งนี้นะครับ การที่ผมอ่านภาษาไทยในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ดีไหม หรือว่ายังไง <laughs> ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมนะ ผมเองก็พยายามหัดที่จะพูด ชอช้างนะครับ ชอช้าง ซอโซ่ อะไรประมาณนี้นะ ก็พยายามออกเสียงให้มันถูกอยู่นะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ สำหรับมื้อนี้นะ โค้ชเองก็ต้องขอขอบใจนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับผมนะ หรือว่าต้องการอยากจะเป็นกำลังใจผมก็ฝากกดติดตามผมด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สบายดี สวัสดีครับ